สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกคาร์เนชั่นสวยๆน่ารักน่ารักด้วยริบบิ้น2แบบกันนะคะ จะมีกากเพชรใสแล้วก็สีพื้นนะนี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2แล้วก็ตา TW เบอร์2นะคะ เป็นกากเพชรใส เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 43 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว ตัวนี้จะเป็นตาระฆังนะคะ สีพื้นนี่นะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่ 4 เส้นที่ความยาว 20 เซนติเมตรที่เป็นกากเพชรใสนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง4เส้นนะ เส้นที่1สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2ก็จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1เปิดออกดึงเอาเส้นที่3ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะทั้ง4ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายเสียบลงไปตรงฐาน จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันจับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานของเส้นที่4เราจะนับมา4ช่องนะคะ1 2 3 4นี่นะจับริบบิ้นหมุนมา ก็จะชน1รอบพอดีเสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านในออกมาก่อนจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายเสียบลงไปตรงฐานช่องที่4ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในแบบนี้นะคะดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะ4เส้นนี้นะ มาสอดด้านล่างนะคะให้ด้านกากเพชรอยู่ด้านบนนะทั้ง4เส้นนะคะ สอดริบบิ้นลงไปเลย นี่นะจะได้แบบนี้เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นนะให้เสมอเท่ากันนะคะ นี่นะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้นะคะทั้ง4เส้นเลยนะคะ4คู่เลยตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้แบบนี้ทั้ง4คู่4เส้นแล้วนะนี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะทีนี้เราก็จะสานริบบิ้นเป็นคู่กันแล้วนะจับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบนขยับมาตรงปลายสอดเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้นะคะให้ริบบิ้นออกด้านบนนะ จะได้แบบนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีก็จะจับริบบิ้นรวบมารวมกันเลยนะคะ จับรวบมา นี่นะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจับริบบิ้นคู่ด้านในออกมาก่อน นี่นะ แบบนี้ จับริบบิ้นอ้อมมาแบบนี้นะคะอ้อมข้ามมา1กลีบนะคะ ฝั่งด้านขวามืออ้อมมาแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย เสียบลงไปใต้กลีบถัดมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือกลีบนี้นะ เปิดกลีบริบบิ้นตัวนี้ขึ้นมานิดนึง เสียบริบบิ้นลงไปเลยค่ะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงนะคะ พร้อมจับกลีบไปด้วยนะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ จะได้แบบนี้ จับกลีบริบบิ้นให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะ ทุกกลีบทุกเส้นเลยนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีจะตัดเสมอตรงฐานนะคะ นี่นะ ตัดแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกคาร์เนชั่น สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ